ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้มีคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เข้าใหม่นะครับเพิ่งล้างเสร็จนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆครับรถงามๆรถจดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ อ่ะมาพร้อมกับผานพรวนหกใบนะครับยี่สิบสองนิ้วนะครับ ห้องคลัตช์เดิมนะครับเครื่อง mark เดิม คิว ซี เดิมครับ ใช้งาน สามอ่าสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าชั่วโมงการทำงานครับ คันนี้นะครับก็ราคานะครับรวมเช็ครวมเก็บสีนะครับหารวมแถมท่อซิ่งให้นะครับก็อยู่ที่ ราคาอยู่ที่ สามแสน หกหมื่นบาทนะครับสามแสนหกหมื่นบาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับท้ายสวยๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับขอบคุณครับสนใจติดต่อสอบถามที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับ